โอเคนะครับ มาที่แบบฝึกหัดที่ หกจุดสี่ นะครับ โจทย์บอกว่าให้เราตรวจสอบเส้นตรงหรือส่วนของเส้นตรงใดนะครับ ว่าขนานกันและให้ระบุชื่อ แสดงสัญลักษณ์ให้ถูกต้องนะครับ ตามแสดงสัญลักษณ์การขนาน มาดูในข้อหนึ่งนะฮะ จะมีเส้นตรงทั้งหมด สี่ เส้นด้วยกันนะครับ เห็นไหมลูก เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง เส้นที่สาม และเส้นที่สี่นะครับ โจทย์ให้ เราหาเส้นตรงที่ขนานกัน เส้นตรง นี้ในแบบฝึกหัดที่ หกจุดสี่ หน้า สามสิบเก้า นะครับ สามสิบเก้า เส้นตรงใดที่ขนานกันนะครับ จะต้องมีระยะห่างระหว่างเส้นตรงที่เท่ากันนะครับ ซึ่งในตรงนี้เราสามารถวัดจากจุดไปที่จุดได้เลยนะครับ จุดไปที่จุดได้เลย ซึ่งวิธีการทำให้ง่ายนะครับ เราจะต้อง สังเกตลักษณะของเส้นตรงก่อนว่าไปในทิศทางใดกันนะครับ ซึ่งถ้าในข้อที่หนึ่งนี้ถ้าดูจากรูปเนี่ยง่ายๆนะครับ จะเห็นได้ว่าเส้นตรงเส้นที่หนึ่งกับเส้นที่สามเป็นยังไงลูก อ่า ลักษณะเห็นไหมครับ มันไปในทางเดียวกัน ส่วนเส้นตรงเส้นที่สองกับเส้นตรงเส้นที่สี่ก็จะเป็นลักษณะไปในทางเดียวกัน แสดงว่าอาจจะขนานกัน เพราะฉะนั้นเราใช้อุปกรณ์ในการวัดนะครับ นั่นก็คือไม้สามเหลี่ยมแบบนี้เหมือนเดิมที่จะตั้งฉากกันพอดีนะครับ เพราะฉะนั้น Kru'Plai ลองจับคู่ก่อนนะครับ เอาเส้นที่หนึ่งกับเส้นที่สามลองวัดระยะก่อนนะครับ เราจะเช็คสองจุด คือจุดก จุดก ไปจุดจอ แล้วก็จุดขอ ไปจุดชอนะเราเราเช็คดูว่าถ้าระยะระหว่างสองเส้นนี้มันขนานเท่ากัน ก็แสดงว่ามันขนานกัน โอเคไปที่ มุมกนะครับ จุดก จุดกเริ่มต้นที่ศูนย์องศาและจอ อ่าต้องตั้งฉากนะลูกต้องตั้งฉากกันนะครับ อ่าตรงนี้ได้ประมาณ นะครับ ตรงนี้นะ เห็นไหมมันตั้งฉากกันอันดับแรกลากเส้นตั้งฉากก่อนนะ ลากเส้นตั้งฉากจากนั้นวัดระยะดูซิว่าเท่าเท่าไหร่ อ่าตรงนี้ได้ประมาณ สองจุด สองจุดหก เซนติเมตร อ่า สองจุดหก เซนติเมตร หลังจากนั้นมาดูที่จุดขอ อ่าวางไม้บรรทัดนะครับ ให้ปลาย มันเป็นไงลูกตั้งฉากกันพอดี หลังจากนั้นขีดเส้นทำเหมือนเดิมเลยนะครับ หลังจากนั้นขีดเส้น อ่ากำหนดให้หน่อยว่าเป็นมุมฉาก โอเค เป็นมุมฉากแล้ว อ่ะ หนูวัดระยะสิ ได้ ถ้าได้ สองจุดหก เท่ากัน ก็แสดงว่ามันขนานกัน อ่า ดูวัดระยะตรงนี้ อ่า ตรงนี้ก็ได้ สองจุดหก เท่ากัน เห็นไหมครับ ระยะจาก ตรงนี้ มาถึงตรงนี้ เห็นไหมครับ ระยะจากมุมกมาถึงตรงนี้ ระยะจากมุมขอ จุดฉอ จุดขอมาถึงตรงนี้ ระยะเท่ากับ สองจุดหก ระยะห่างเท่ากัน แสดงว่าเส้นตรงสองเส้นนี้มันขนานกันนะครับ ข้อที่หนึ่งเราก็จะได้ ก เส้นตรงกขอ เส้นตรงนะ เส้นตรงกขอ ขนานทำยังไงเอ่ย นี่เขียนสองเส้น ขนานกับเส้นตรงอะไรเลย จอ ฉออ่านี่คือได้เส้นตรงเส้นที่หนึ่งแล้ว เดี๋ยวลบออกนะเพื่อความไม่สับสนนะครับเดี๋ยวลบออก เพื่อความไม่สับสน ต่อมาเรามาดูคู่ที่สองกันบ้างคู่ที่สองก็คือเส้นตรงกงอคงอกับเส้นตรงชอซอเหมือนเดิมนะครับใช้ไม้สามเหลี่ยมวางทาบที่จุดดูที่จุดคอ แล้วลากไปให้ตั้งฉากกับเส้นตรงฉอ อ่าเห็นไหมครับนี่ตั้งฉากพอดีนะตั้งฉากพอดีแล้วก็ใส่สัญลักษณ์มุมฉากให้หน่อยอีกจุดหนึ่งที่จุดงออ่า จุดงอลากไปเลย อ่าถ้ามันฉากกันแล้ว ลองวัดระยะได้เส้นตรงสองเส้นแล้วนะลองวัดระยะนะครับ ตรงนี้ได้ สองจุดสี่ เซนติเมตรอ่า สองจุดสี่ เซนติเมตรมาดูอีกเส้นหนึ่งถ้าตรงนี้ได้ สองจุดสี่ ก็แสดงว่าขนานกัน อ่าตรงนี้ก็จะได้ สองจุดสี่ เท่ากันนะครับแสดงว่าเป็นยังไงเอ่ยเส้นตรง คองอเส้นตรงนะครับคองอก็ขนานกับ เส้นตรงชอซอ เช่นเดียวกันอ่า นี่ก็ได้แล้วนะครับส่วน จริง จริงๆหนูเช็คได้เช็คอีกก็ได้นะครับหนูจะเช็คทีละคู่แบบนี้ก็ได้เอาเส้นที่หนึ่งกับเส้นที่สองก่อนก็ได้แต่เราดูจากลักษณะรูปก็รู้นะครับว่าปลายนี้มันตีบเดี๋ยวลากไปมันก็ตีบอ่าลากมาฝั่งนี้มันก็จะปลายมันก็จะกว้างมันไม่ขนานกันแน่นอนเพราะนั้นเราก็ไม่จำเป็นต้องเช็คนะครับเราก็เช็คแค่สองเส้นนี้ก็พอแล้ว เห็นไหมครับนี่ข้อที่หนึ่งผ่านอ่ามาดูในข้อที่สอง ข้อที่สองมีสี่เส้นเช่นเดียวกันนะครับ ดูในลักษณะรูปก่อนสิว่าอันไหนมันจะขนานกันบ้าง อืม อ่าดูนะรูป จะเห็นได้ว่าดูลักษณะรูปนะครับจะเห็นว่าเนี่ยเส้นคู่ในตรงนี้ เส้นคู่ในตรงนี้มีโอกาสที่จะขนานกันได้ แล้วก็เส้นคู่นอกตรงนี้ มีโอกาสที่จะขนานกันได้เพราะฉะนั้นเราลองเช็คคู่ในคู่นอกก่อนเอา คู่ในก่อนแล้วกันเส้นตรงนบนะครับกับเส้นตรงยร อ่ะเหมือนเดิมลูกใช้ไม้บรรทัดสามเหลี่ยมนะครับวางลักษณะตั้งฉาก อ่าวางลักษณะตั้งฉากแบบนี้ให้นาบกันพอดีนะ มันอาจจะไม่ตรงจุดนะครับมันจะไม่ตรงจุดที่เขียนไว้เห็นไหม อ่าลากหนึ่งเส้นตรงนี้ก็ได้นะครับไม่ต้องเอาตรงจุดก็ได้ ตรงนี้อีกหนึ่งเส้น ให้มันตั้งฉากกันอ่าพอฉากก็ใส่สัญลักษณ์ฉากกันหน่อยหลังจากนั้นทำการวัดดูซิกี่องศาเออไม่ใช่กี่เซนติเมตร ตรงนี้ Kru'Plai วัดได้ ศูนย์จุดแปด เซนติเมตรนะครับ ศูนย์จุดแปด ตรงนี้ล่ะ อืม ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันได้ ศูนย์จุด แปด เซนติเมตรอ่า ศูนย์จุดแปด เซนติเมตรแสดงว่าระยะห่างสองเส้นที่เราลากเข้ามาตรงนี้เป็นยังไงครับ เท่ากันถ้าเท่ากันมันก็แสดงว่ามันขนานกันเพราะฉะนั้นเส้นที่หนึ่งคู่ที่หนึ่งเราก็ตอบได้ว่า เส้นตรง นบ จะ ขนานกับเส้นตรง ยอรอ หรือหนูอาจจะสลับแบบนี้ก็ได้นะเอายอรอขึ้นก่อนก็ได้นบตามหลังก็ได้นะครับ แล้วแต่หนูชอบเลย อ่ะพอคู่ที่หนึ่งผ่านไปมาดูคู่ที่สอง นะครับเอาตรงกลางๆเลยก็ได้ลูกเอาตรงกลางๆเลยก็ได้จะได้ ง่ายดีนะครับเดี๋ยวครูลบตรงนี้นะ อ่าตรงกลางๆตรงนี้เลยก็ได้วางให้นาบเนี่ยวางให้นาบเลย วางให้นาบเลยหลังจากนั้นขีดเส้น อ่าขีดเส้นใส่ตั้งฉากให้หน่อย เหมือนกันเส้นที่สองอ่าครูลบตรงนี้ออกเลยนะลูกครูลบคู่แรกออกนะ ดังนั้นเส้นที่สองทำยังไงทำเหมือนกันครับทำเหมือนกัน วางคู่เลยแล้วขีดเส้น ตั้งฉากให้หน่อย อ่าหลังจากนั้นทำการวัดระยะดูเส้นนี้ก่อน เส้นนี้ได้ สองจุดสี่ เซนติเมตรนะครับ สองจุดสี่ เซนแล้ววัดอีกเส้นหนึ่งถ้าเป็น สองจุดสี่ แสดงว่าขนาน โอเคเส้นนี้ก็ได้ สองจุดสี่ เส้นเดียวกัน สองจุดสี่ เส้นเดียวกันเห็นไหมครับเท่ากันสองเส้นแสดงว่า ดอตอเส้นตรงดอตอก็ขนานกับ เส้นตรง อ่าวส เส้นตรงนะเส้นตรง นะครับ อ่ะเดี๋ยวอีกสามข้อที่เหลือนะครับสามข้อที่เหลือ เดี๋ยว Kru'Plai จะให้หนูทำลองทำเองนะ Kru'Plai พาทำสองข้อหนูดูลักษณะก็ได้นะครับเหมือนดูข้อข้อนี้ข้อที่สามเห็นไหมครับ มันมีสี่เส้นก็จริงแต่ลักษณะมันเป็นยังไงเอ่ย สองเส้นนี้ มีโอกาสที่จะขนานกันได้ถูกไหมครับเพราะอย่างนี้มันมี เส้นสองมันเป็นในแนวเดียวกันสองเส้นนี้ กับสองเส้นนี้ อันดับแรกหนู ลากเส้นตั้งฉากดูถ้ามันตั้งฉากกันแล้วสองเส้นนะแล้วหนูวัดระยะ สองเส้นถ้าเท่ากันก็แสดงว่ามันขนานนี่เหมือนกัน นะครับอันนี้จะ Kru'Plai จับคู่ให้นะให้หนูไปเช็คดูอ่ะอันนี้บ้าง อันนี้มันเป็นส่วนของเส้นตรงแล้วนะครับส่วนของเส้นตรงแล้วนะไม่ใช่เส้นตรงนะ หนูดูสิมีเส้นตรงไหนที่มีโอกาสขนานกันบ้าง นี้เส้นที่หนึ่ง ตรงนี้ถูกไหมครับมีโอกาสที่จะขนานกับอะไรเอ่ย อ่านี่คู่กัน ตรงนี้ กับตรงนี้มีโอกาสที่จะขนานกันถูกไหมครับเพราะมันไปในทิศทางเดียวกันแบบนี้ ขึ้นไปนี่ อีกเช่นเดียวกันคู่นี้ กับคู่นี้อ่าสองคู่นี้ มีโอกาสที่จะขนานกันถูกไหมครับเพราะมันไปในแนวนี้ อ่าหนูก็ไปวัดตั้งฉากกัน ใช้ดินสอนะมันจะได้ง่ายนะหนูก็วัดตั้งฉากกันลักษณะนี้วัดให้ฉากเลยนะ แล้วก็ขีดเส้นสักสองเส้น ห่างๆกันหน่อยสักสองเส้น แล้วหนูก็วัดระยะดูซิว่ามันเป็นยังไงอันนี้เช่นเดียวกันหนูก็ขีดสักสองเส้น นะครับ ขีดสักสองเส้นให้มันตั้งฉากกันนะ อ่าแล้ววัดระยะดูว่ามันเท่ากันหรือไม่ นะครับ ถ้าเท่ากันก็แสดงว่าตั้งฉากแล้วก็เขียนที่เป็นสัญลักษณ์ลงมาตรงนี้ ส่วนข้อสุดท้ายอ่าข้อสุดท้าย มีโอกาสที่ตรงไหนจะตั้งฉากกันบ้างเอ่ยดูซิอ่าไม่ใช่ตั้งฉากที่จะขนานกันบ้างเอ่ย นี่ฮะ คู่นี้ อืมกับคู่นี้ มีโอกาสที่จะตั้งตั้งอ่าขนานกัน คู่ที่หนึ่งนะ แล้วก็คู่ที่สองตรงนี้ กับตรงนี้ ก็มีโอกาสที่จะขนานเหมือนกัน หมดหรือยัง ยัง นี่ยังไงฮะ นี่ ตรงนี้ เอ็น โอ มีโอกาสที่จะขนานกับตรงนี้เหมือนกัน แล้วก็มีโอกาสที่จะขนานกับตรงนี้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้ข้อสุดข้อที่ห้ามันจะมีเยอะหน่อยนะลูก ถ้าในกรณี แบบนี้นะครับ สมมุติว่าเส้นตรง เอ็น โอ อ่าส่วนของเส้นตรง เอ็น โอ กับ พี คิว กับ อาร์ เอส เนี่ย มันขนานกันทั้งสามเส้นเลยนะ หนูก็สามารถเขียนว่า ส่วนของเส้นตรง เอ็น โอ ขนานกับ ส่วนของเส้นตรง พี คิว แล้วก็ขนานกับเขียนแบบนี้ได้เลยลูก เขียนต่อได้เลยนะครับ อาร์ เอส แบบนี้ได้เลย ถ้ามันมีขนานกันไปอีกเนี่ย หนูก็สามารถเขียนเครื่องหมายขนานแบบนี้ต่อไปได้เรื่อยๆเลยนะครับ นะ สามารถเขียนต่อไปได้เรื่อยๆเลยนะครับ ถ้ามันขนานกันทั้งหมดนะ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมลากเส้นตั้งฉากก่อนอันดับแรก ตอนนี้ Kru'Plai จับคู่ให้ก่อนนะ คู่นี้นะครับ เอ็น คิว กับ พี ที ลองดูว่ามันระยะห่างเท่ากันไหม คู่ที่สองคือ โอ อาร์ กับ เอส ที นะครับ ลองดูว่ามันตั้งฉากกันไหม และคู่ที่สามอ่ะ คู่ไม่ได้สิ คีย์ที่สามก็คือ เอ็น โอ กับ พี คิว แล้วก็กับ อาร์ เอส ไปลองดูว่าระยะห่างลากเส้นตั้งฉากแล้วระยะห่างเท่ากันหรือไม่ ถ้าเท่ากันก็แสดงว่ามันขนานกันนะครับ อ่าอย่าลืมอุปกรณ์ที่ใช้นะครูแนะนำเป็นสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ เพราะว่ามุมตรงนี้เป็นยังไงเอ่ย มุมฉาก หนูสามารถวางแบบนี้ แล้วก็ลากเส้นได้เลย มันจะเป็นมุมฉาก เก้าสิบ องศาพอดีนะครับ แบบนี้แล้วก็ลากเส้นได้เลย มันจะเป็นมุมฉากพอดีนะครับ ได้ระยะเท่าไหร่ก็ไปวัดกันเอานะครับลูก โอเคนะครับ ถ้าใครมี ข้อสงสัยนะครับ พรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้เดี๋ยวมาลุยกันนะครับ นี้แบบฝึกหัดที่ หกจุดสี่ นะครับ หน้า สามสิบเก้า นะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้แค่นี้นะครับขอบคุณครับ